โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ใน
จบ
rank Grandmaster แต้มหมื่นสามนะครับเปิดคลิปแบบสดๆแบบฮอกไกโดไปเลยละกันเจอเจมอัตโตด้วยนะครับเมื่อกี้ผมกดเปิดคลิปไม่ทันนะครับ
โอ้หลังเตะปะเนี่ยโคโน่นะพี่โคโน่สลิงนะ
อันนี้แบบอัดกระทันหันเลยนะครับ พี่อาร์มีมีจีเอ็มอัตโตใช่ปะเนี่ย
โคโน่สลิงนะ ใช่ถูกขึ้นบอร์ด
โอเค ได้
ท่านทันเฮ้ยมัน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 มา
เฮ้ยเฮ้ยเอามันมาถึงอ่ะไปเอาแล้วไปไปไปคือคือเนี่ยผมหาห้องประมาณห้ารอบอ่ะ
เอาเอา เอามี มีคนไม่อยู่หนึ่งคนผมจะได้ปืนผมขอได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็เอา พี่อาร์ม
โอ้ยข้างหลังอีกตีหนึ่งพี่ข้างหลังอีกตีนึง
สลิงมาได้พี่ไม่ได้ฮะ
พยายามมาได้เลยพี่
ใช่ใช่ใช่ผมโดนดักละ
สลิงมาพี่
โอ้โดนล่วงจ้า
อย่าอย่า
ผมน่าจะล่วงวะน่าจะล่วงคาสลิงแน่นอนชัวร์
ชิบหายแล้วขวาขวามันมีปืนไอ้โก้
ล่วงแล้ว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  เออ จุ๋ม
สวยชิบหายส้วยชิบหาย
พี่โก อุ้ย
หนีเลยหนีเลยพี่เอฟ
ขวามีพาดไม้
เย็บ ใช่
โอ้โหมันยังโกงอ่ะพี่
มันได้สลิงอ่ะ
สวยจัดเอ้ยใส่หูฟังกับด้านชิบหายว่าแล้วเสียงแปลกๆ
เอฟ
<laughs> ลุ้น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 
โอเคครับพี่ ผมก็หวั่นกับพี่เลยพี่ แล้วแบบเกมแรกแบบเซอร์ไพรส์ด้วยอ่ะรอห้องห้าเกมอ่ะรอประมาณสิบนาทีอ่ะรอห้องอ่ะ
อืม มันไม่รู้ป่ะว่าพีเอฟอยู่
อืม
อีโวแลมโบ
โอแลมโบ้
แลมโบ้
เจอแต่ตัวตึงๆทั้งนั้น
เออ
เอ้ยยัดแล้ว
ตึงตึงตึงจุกได้ไหมพี่ผมกำลังวิ่งไป ออกมาฝั่งด้านหลังอ่ะพี่
เฮ้ยมันไล่เลย
ออกมาพี่ผมไม่เห็นนะฝั่งนี้ไม่เห็นนะพี่ต้องมาฝั่งด้านหน้าเปิดเปิดมุมให้ผมอ่ะออกออกมาฝั่งรั้วรั้วนอกแล้วประเด็นคือแม่งเหรอ
ไม่โดน ไม่โดน ก็บุกว่ะ เฮ้ย โอ้มันรู้เลย
ออกมาพี่ออกมาได้ปะ
ไม่อยู่
เจ็บใต้บ้านเจ็บใจเย็นนะ
มันมันขึ้นไป
ออกออกมาฝั่งขวาพี่เอฟออกมาฝั่งขวา
เดี๋ยววิ่งไปพี่โก้ มันไล่เลย
มาไล่เอาผมเองเดี๋ยวผมช่วยวิ่งมา ออกมาออกมา
จูจู ใช่ เอาว่ะลุ้นว่ะลุ้นว่ะ สลิงก็ไม่น่ามานะผมว่า น่าจะไหว
เพียบถอยหลังเพียบ ไปแล้วจ้า
อาตาย
ไปแล้วจ้า
ตาย
ก็ต่อสองคน
ใครไม่ไปแต่โก้ไปแล้วจ้า
ใช่ เจ อี เอ็ม ด้วย แล้วโดดพลาด
แล้วเจอ จี เอ็มด้วยเจอแลมโบ้ด้วยแลมโบ้น่าจะตัวจริงครับเมื่อกี้
พลาด ตัวจริงชัวร์น่าจะมากับพี่อาร์ตป่ะ
โมมากาโตะแลมโบมากาโตะ
น่าจะใช่
บอกโตมันก็ได้ดี
ตึงจริงตึงจริง ไปพี่เราหนีดีกว่าเราต้อง save นะเพราะว่า
เอาแลมโบ้ตายเมื่อกี้
หมดตี
คือพี่อาร์มคือต้องที่เท่าไหร่พี่ที่หนึ่งเหรอถึงจะบวก
ใช่ใช่ที่หนึ่งอย่างเดียว
โอเคโอเคได้
ที่สองคือลบ
โคตรตึงพี่อาร์มเป็นกำลังใจให้ผมไหมเนี่ยพี่อาร์ม
จริง เป็นกำลังใจพี่เมื่อกี้มันมีตัวหนึ่งพี่โก้มันยืนอยู่ตรงมันโดดลบมาแล้วมันยืนนิ่งไงผมไปต่อยหัวมันเออ
โอเค
แล้วผมกำลังจะซ้ำแล้วมันมีที่หลังอีกอ่ะ
คือคือ คือคือเมื่อกี้อ่ะพี่พี่อาร์มแบบไปไปเสียเวลากับตัวนั้นไงไอ้ตัวสลิงไง
ใช่ใช่
อืม
คือคือถ้าถ้าถ้าโอ้ถ้าหลังไม่มานะผมบอกเลยได้ปืนอ่ะรวดหมดรวบหมดเลยอ่ะคาสลิงอ่ะ
อืม
ผมต่อยกำลังซ้ำเอาตาล่าเลยหลังมา
คือมันตึงจริงเนี่ยคือหาห้องประมาณห้ารอบอะรอบละประมาณสามนาทีอะไม่เจอห้องอะมัน
ใช่
คือมันจะสุ่มด้วยนะแต่มันไม่มีไก่นะแบบมีแต่ตึงๆเลยนะครับเนี่ยคนดูก็ดูดิเนี่ยโคตรตึง
ไม่เจอไก่
มันจะเจอประมาณสามพันห้าสามพันเจ็ด อาโตะก็สามพันเจ็ด
ใช่
ใช่
ผมหาลูกซองดีกว่าผม น่าจะลูกซองโอเคกว่าโอ้ดูดิแต่แต่คนแทบไม่รู้เลยนะสามสิบห้าคนเลยนะ
คือคือจะแช่อย่างนี้เลยพี่จนจนเกือบเกือบถึงวงสุดท้ายเลยจะแช่ประมาณเหลือประมาณยี่สิบใช่ใช่ยี่สิบกว่า
ใช่หรอ โอ้ได้ละลูกซอง
ถึงวงหนึ่งใช่ป่ะพี่เอฟประมาณวงหนึ่งวงหนึ่งจะเหลือประมาณถ้าไม่มีใครตัดก็เนี่ยน่าจะยี่สิบกว่า
ใช่ คือ ประประมาณแบบวงใกล้ๆสุดท้ายอ่ะคือยังไงแบบยี่สิบอัพอยู่แล้วคนที่เหลือ
ใช่ใช่มันจะจบมันจะจบวงท้ายตลอดเลยพี่โก้แบบเนี้ยเพราะว่ามันจะตามวงไงใช่มันจะตามวงมาเรื่อยๆแต่ว่า
อืม คือเราต้องเอาที่หนึ่งนะครับไม่งั้นลบ
ถ้าเหลือสามเหลือสี่พวกผมจะไปยึดกลางวงอ่ะแต่ถ้าแบบนี้ต้องน่าจะต้องตามวงอ่ะ
ใช่ใช่ถ้าเหลือสองคน
ใช่ใช่ต้องตามวง
ตามวงอ่ะ
หลังเขาป่ะพี่สลิงไปหลังเขาไหม
เขาก็ได้
มันตอนที่ผมเล่นนะเพียบเนาะลุ้นจัดเลยเนาะเกมนั้นเหลือคนเดียว
คือถ้า stream อยู่เนี่ยโดนดักแน่นอนครับอันนี้แบบกด สุ่มเจอเจมพอดีโอ้ ถ้าลอตตี้ครบสี่นี่แบบเดินลุยลุยเลยนะพี่เนาะ
ใช่
ลุยเลย
ต้องใจเย็นนะครับทุกคน
ก็มีตัวไหมอ่ะ
อะไรนะพี่
มีตัวไหม
ไม่มีพี่เอาบอลลูนก่อนไหมพี่
เนี่ย
<laughs> หรือว่าไง
ใช่
อืมอืมได้นะไหนๆก็ผ่านแล้วอะ
ใช่
เราประมาทไม่ได้ครับเราก็ใจเย็นไว้ก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ วงโอ้โหดูวงนี่ไปเลยปะเพียบถ้าเราอยู่ต่ำสุดนี่มันกดลงยิงเราไม่ได้เนาะด้านบนเนาะ
ใช่
ไม่ได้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 มันยิงไม่ได้
ไม่ได้
เราจะได้เปรียบไงตัวมันเวลามันลงอ่ะ
พี่พี่
วิ่งล่างเขาก็ได้สบายดี
เนี่ยคือคนไม่ลดเลยนะครับเนี่ยสามสิบสี่คนเนี่ย
หมดเลย
<laughs> ไม่ลดเลยประมาณเกือบห้านาที
เดี๋ยวโก้ไปดูประมาณแบบวงสุดท้ายอ่ะเดือดด้วยถ้าถ้า
ใช่ใช่ใช่จริง
ถ้าตาตี้เราเหลือครบอ่ะมันมันจริงนะแต่ถ้าแบบเราเหลือสอง
ใช่ใช่ เล่นยากอะเนาะ
ใช่มันเล่นยากอ่ะคือโอกาสมันจะได้ที่หนึ่งมันยากไงคือมัน
ใช่ใช่
ยากอ่ะ
ใช่ถ้าเราถ้าเราฟรีอ่ะยังไงก็แชมป์
พอดูวงสุดท้ายนะจะเหลือกี่คนนะผมว่าประมาณยี่สิบอะพี่ยี่สิบแน่ๆอะ
ยี่สิบอัพอยู่แล้ว
ใช่ยี่สิบ
เราพยายาม save ให้แบบให้คนน้อยที่สุดนะครับคิวเดี๋ยวเราค่อยฆ่าหลังวงครับยังไงก็ได้ยิงอะได้ยิงแน่นอนอะ
ใช่ รู้ไปแล้วผมไม่เอาคิว
แล้วหมื่นสามต้องเป็นแบบนี้ทุกเกมอ่ะ
ใช่ใช่เป็นแบบนี้ทุกเกมเลยนะครับคือห้องไม่ใช่แบบกดนาทีกว่าแล้วได้ห้องเลยอันนี้คือกดไปห้าห้องครับห้องแล้วห้องมันยุบเองนะ
หมื่นสามคือ ใช่ ห้องสี่นาทีห้องละสี่นาที
ประมาณ ห้องสี่นาทีแล้วก็ยุบใช่ป่ะพี่ยาม
คือประมาณ ใช่ใช่แบบ
ใช่แบบแมตช์ error ไปเลยอ่ะ
ใช่ match error ไปเลยคือมันหาไม่
แล้วมัน
หาไม่เจออ่ะมันต้องหา
เจอไง มันก็ต้องกดเรื่อยๆอ่ะกว่าจะได้ห้องกว่าจะได้แต้มเนี่ย แล้วคือแบบโอ้เกมนี้น่าจะแบบเสียดายแต้มเนาะพี่ยามเนาะกว่าจะเจอห้องด้วยเนาะเอ้ย
ใช่ ใช่ใช่ เฮ้ย
กองศพ
มีตัวไหม
กองศพพี่
ลองนะเล่นกลางวง
เฮ้ยบนบ้านมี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 ข้างชั้นชั้นบนสุดเลยใช่ชั้นบนสุดเลยเห็นปะที่มีปืนปะ
ใช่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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว วิ่งไม่ได้พี่
ใช่ใช่วิ่งถ้าวิ่งต้องกลับทางเดิมอ่ะพี่เราขึ้นข้างบนอ่ะ
ใช่ขึ้นข้างบนแล้วก็ลงโรงเรียนอ่ะได้อยู่นะ
ได้ได้ได้แต่มีรถตรงนี้นะระเบิดหัวด้านล่างมีคนเหรอพี่แต่ผมว่าป้อมน่าจะมีแน่ๆละ
ป้อมมีแน่ป้อมมีทุก
โอ้ยเดี๋ยวดูศพเต็มเลยพี่ยาม
ศพเต็มเลย
เล่นล่างดีกว่าวะโก้
น่าจะต้นเกมปะน่าจะยิงกันต้นเกมปะ
ยัดยังไงกันวะน่ะศพแบบนี้
เดี๋ยวโก้ดูฝั่งบ้านสองหลังให้ไอ้ไอ้พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่
ได้พี่ได้ได้
บ้านสองหลังอ่ะโอเคเดี๋ยวเล่นได้
ตึงจริงตึงจริงโคตรตึง
เอ้ยกระโดดมาช่วยไม่ดี
<laughs>
<laughs> สู้พี่สู้ๆผมกับพี่ฟุกก็ทำอะไรไม่ได้แล้วได้แต่เป็นกำลังใจให้ตอนเนี้ย
ได้พี่ได้ <laughs> สายวิ่งอะเพบ
วิ่งวิ่งวิ่งขึ้น
ลงเนินว่ะพี่
อืม น่าจะเศษเหมือนกันป่ะพี่โก้ผมว่าเศษ
ใช่ใช่น่าจะเศษน่าจะตีเศษ เราต้องระวังตีเศษด้วยอะพี่
ตัวร้ายเลยอะที่เศษ
อืมจริง ยังไงขึ้นไปบนไปละ
เจ็บเลยอะ โคตรเจ็บอะเอ้ยพีเอฟเหมือนหอนาฬิกาป่ะแถวข้างล่างอุโมงค์ป่ะมีอะยังไงก็มีอะพีเอฟหอนาฬิกา
ได้ไหมไหมวิ่งขึ้นมาได้ไหม
ใช่ใช่ใช่โอ้โห
เยอะพี่อาร์ม การวินนะเนี่ย
สวยจริง
ดีนะที่ลงมาเล่นเนี่ย
แต่แต่แต่ภาวนาให้เขาตัดกันนะตอนนี้อย่าเพิ่งมาลงมาหาเราอะแต่ยังไงก็ตัดกันอะชัวร์
ใช่ใช่ใช่ ตัดแน่นอน
ตัดกันเนี่ยแต่ต้องแต่แต่แต่ต้องมีตัวตัววิ่งมาแน่พี่ระวังเลย
โก้โก้เดี๋ยวได้ โก้ คือ บ้านนี้มีตัวมันจะได้ไม่กล้าเข้า
อะไรนะพี่
ดูดิดูดิดูดิ
ใช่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 
ถ้าโก้เจอตัวโก้ยิงไปเลยนะมาแล้วมาแล้วเห็นไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่โก้พี่โก้ทางนี้มาแล้วพี่โก้
ไหวไม่ได้ไหวไหวได้
อย่าให้มัน พี่โก้พี่โก้มันมาแล้วมาแล้วกดเลยพี่รอกดเลยพี่พี่ต้องพี่ต้องกดอย่าให้มัน
ผมไม่ไหวว่ะเจ็บ
เคเคเคทีมตึงอยู่เฟส
มาใกล้อะ ไอพี่พี่มันวิ่งมันพี่โก้พี่โก้มันออกซ้ายมาแล้ว
สองตัว
ใช่ใช่มันวิ่งมาใกล้แล้วพี่
ลอง
ละ
นะ
กระโดดยิงหัวอ๋อมันหลังใช่ไหม
<coughs>
ให้ผมเอาแม่งเลยปะ
อ๋อมันใช่ใช่มันนัวกันเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยพี่ตุ๋ยแม่งเลย
หลัง
หลังไอ้วอ
เดี๋ยวโก้โก้โก้ดูก่อน
ล่วง
ยิง
หมดแล้วปะ
ไม่หมดเลยผู้หญิง
พี่โก้ระวังพี่โก้ระวังพี่โก้ระวัง สวยดาว บนลงเปล่าเอ้ยมาบนมา
โอ้เข้าหิน
มาพี่โก้หลังหิน
หลังหินเพียบ
ไม่รู้ไม่รู้ไอ้นี่ไม่รู้
ถ้าวิ่งแล้วเอาเลยได้ปะถ้าพี่พี่พี่ไปเอาเราเราคุมได้เลยอ่ะ
ไม่ได้พี่
ไม่ไม่ไม่ต้องต้องต้องเห็นเนี่ย
ใช่
รอ
โอ้
เจ็บ
โอ้ไอ้นี่มันก็มันก็ลุ้นอยู่ไอ้ตัวนั้นอะ
ใช่ใช่
ใต้ว่าวันนั้นนะรู้แล้วไหนมีคนรู้แล้วว่ามีเขาอยู่
อ้าวเรียบร้อยสไน
อุ้ย
พีเอฟไอวอลหลังนะแล้วบนเขาก็มี
ครับผม
บนเขาพี่เก็บมาปะ
มีวงวงได้อยู่แล้วเนี่ยวงได้อยู่สวยเลยนี่
เออสวยจริง
สบายเลย พีเอฟหินหินหลังนี้นะไอวอลตัวหนึ่งแล้วก็บนต้นไม้
ชิวชิว ครับครับ
ใช่ใช่หินหิน
บนนะ
ครับ
ขวาพีเอฟอะหินขวาล่างพีเอฟอะ หินใกล้ๆวงอะใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่ตรงนั้นนะพี่อุ้ย
สาม
มาละมันยัดแล้วพี่มันจะยัดละมันจะยัดละพีเอฟสแนป
ยัดไข่
มามามายัดละ
สแนปหัว เฮ้ยพีเอฟพีเอฟ สแนป สวยพีเอฟ
มาดิ ก็มาดิครับ
<laughs> โคตรโกงมาละยัดขวาละพีเอฟ
เฮ้ย
ตัวเข้ามาก่อน
ไหน เพียบเพียบเพียบตกอ่ะ เจอเพียบ
เฮ้ย สวยดูดิ
หลัง
ดาวโกดาวปั๊มยาอยู่พี่ปั๊มยาอยู่นะพี่ปั๊มยาอยู่
พี่โก้ปั๊มยาพีเอฟปั๊มปั๊มยาอยู่พี่โก้
โอเคพี่มันนิ่งขึ้นมันนิ่งขึ้นผมพันยาได้กล่องหนึ่งพี่
โกงจริงเหลือสามตัวพี่โก้
ที่หนึ่งได้อยู่
โอ้ยมันสวยมันสวยมันสวย
สองตัวเพียบมันยิงกันเพียบเพียบ
โอ้ยมันยัดกันด้วยมันยัดกันมันยัดกัน
เลยเลยเลย นี่โอกาสนี้แหละ
เหลือหนึ่งหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ดิสองสองสองปะ
มาดิมาดิ
มาดิ มาดิ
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 มา
สองคน
เป็นไงพี่อาร์ม
เป็นไงอ่ะ
ผมบอก
ทำด้วย
ใช่ใช่
เป็นไงครับโคตรตึงแต้มหมื่นสาม โอ้ยบอกเต็มบอกเต็มพี่อาร์มลบปะ
บวกสองบวกสอง
บอกสองเหรอ
ดูดี damage ผมไปต่อยมันต้นเกมอ่ะ
<laughs> โอ้ดูดูดู นี่นะหมื่นสามจริงนะเนี่ยหมื่นสามจริงนะครับเนี่ย หมื่นสามสี่ร้อยเนี่ยกว่าจะหาห้องเจออ่ะอือหือตึงจริงจริงไหนบอกรักรักผมสักทีดิพี่ที่ผมแบก
รักนะครับพี่โก้
ใช่
โอ้โห ไปละ